JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับ ในรูปแบบของออนไลน์นั่นเองนะครับ วันนี้ก็เจอกับครูเทพเช่นเคยนะครับ วันนี้ ครูเทพก็จะมาให้ความรู้นะครับ หรือว่ามา ทบทวนแบบฝึกหัดนะครับ ในรายวิชา สุขศึกษาและก็พละศึกษานะครับ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นั่นเองนะครับ ถ้าเด็กๆทุกคนนะครับ เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อยากจะขอความร่วมมือในส่วนของการ ทำแบบฝึกหัด หรือว่าทบทวนเนื้อหานะครับ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ถ้าเด็กๆทุกคนเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับ สืบเนื่องจากนะครับคาบที่แล้วนะครับ ที่ครูเทพให้ เราได้ทบทวนเนื้อหานะครับ ไปบางส่วนแล้ว ส่วนคาบนี้ก็จะ ทบทวนต่อนะครับ ในเนื้อหานะครับ ในข้อที่ 13 นะครับ สารเสพติดนะครับ มีผลต่อร่างกายเราอย่างไรนะครับกอไก่ ทำให้ร่างกายครับทรุดโทรมขอไข่ ยับยั้งการเกิดโรคมะเร็งคอควาย กระตุ้นหัวใจให้แข็งแรง และงองูนะครับ ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นั่นเองนะครับ ข้อที่ 14 ข้อใดเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการติดสารเสพติด กอไก่ ร่างกายแข็งแรง ขอไข่ ผลการเรียนดี คอควาย ครอบครัวนะครับ รักใคร่สามัคคีกัน งองู เกิดปัญหาอาชญากรรมในสังคม คำตอบที่ถูกต้องคือข้ององูนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่ 15 ถ้านักเรียนนะครับ ไม่อ่านฉลากยา ให้เข้าใจก่อนที่เราจะใช้นะครับ หรือเราจะรับประทานนะครับ จะเกิดผลอย่างไร กอไก่ ใช้ยาได้ถูกขนาด ขอไข่ ใช้ยาได้ตรงกับอาการป่วย คอควาย ใช้ยาได้ตรงกับสรรพคุณของยา งองู ใช้ยาไม่ถูกวิธีนะครับ แล้วก็เกิดอันตรายต่อร่างกาย คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ งองูนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่ 16 อาการของบุคคล ในข้อใดนะครับน่าจะเกิดการแพ้ยากอไก่ตาแดงขอไข่ท้องอืดคอควายนะครับ ผื่นขึ้นตามตัวงองูฟกช้ำตามร่างกายนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อคอควายนั่นเอง ต่อเลยนะครับข้อที่ 17 ข้อใดเป็นการป้องกันตนเองให้พ้นจากสารเสพติด กอไก่ รักษาร่างกายให้สะอาด ขอไข่ไม่ทดลองใช้สารเสพติด คอควายทดลองใช้สารเสพติดเพื่อให้รู้ถึงโทษงองูรับสิ่งของจากคนแปลกหน้าที่น่าเชื่อถือเท่านั้น คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่ 18 การป้องกันตนเองจากสารเสพติดข้อใดเหมาะสมที่สุด กอไก่ ฝึกนั่งสมาธิเป็นประจำ ขอไข่ไม่ทดลองใช้สารเสพติดคอควายศึกษาผลเสียของการใช้ หรือการเสพสารเสพติด งองูแจ้งตำรวจจับคนในครอบครัวที่ติดสารเสพติด คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 19 นักเรียนนะครับควรปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อป้องกัน การใช้ยาที่ผิดนั่นเองนะครับกอไก่อ่านฉลากยาทุกครั้งก่อนใช้ขอไข่ถามเพื่อนทุกครั้งก่อนใช้คอควาย ใช้แต่ยาที่เคยใช้เท่านั้นงองู ใช้ยาตามที่ผู้ใหญ่ใช้นะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นั่นเองนะครับต่อไปข้อที่ 20 ข้อใดสำคัญที่สุด ในการบริหารร่างกาย กอไก่การเคลื่อนไหวอย่างช้าๆขอไข่เน้นการเคลื่อนไหว ลำตัวเป็นหลัก คอควายต้องเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว งองู ใช้ทุกส่วนของร่างกายนะครับ ได้การเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้ององูนั่นเอง ข้อต่อไปนะครับข้อ 21 นะครับบทเพลงในข้อใด ไม่ควรนำมาใช้ประกอบการบริหารร่างกายกอไก่เพลงสรรเสริญพระบารมีขอไข่ เพลงเรารักเมืองไทยคอควายเพลงลอยกระทงงองู เพลงหน้าที่เด็กคำตอบก็คือข้อกอไก่นั่นเองนะครับ ข้อ 22 การหกกบต้องใช้ทักษะในข้อใดกอไก่ความเร็วขอไข่ ความอ่อนตัวคอควายความแข็งแรงของแขนงองู ความคล่องแคล่วว่องไวคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือข้อคอควายนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อ 23 นะครับ การแบกของบนบ่าเป็นการใช้หลักการเคลื่อนไหวในข้อใด กอไก่การใช้แรง ขอไข่การรับแรง คอควายความสมดุล งองูการประสานแรง คำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือข้อที่2นั่นเองนะครับการรับแรงหรือว่าข้อขอไข่นะครับ เพราะการเคลื่อนไหว แบบรับแรงคือการที่ร่างกายครับต้องรับน้ำหนักตัวจากการเคลื่อนไหวนั่นเอง ต่อไปข้อ 24 นะครับการทำกิจกรรมในข้อใดที่ผู้ปฏิบัติต้องใช้แรงเท่านั้นกอไก่ยกกล่องหนังสือ ขอไข่ เดินลงบันไดคอควาย ดันรถเข็น งองูเล่นสเก็ตคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือข้อคอควายนั่นเองนะครับ เพราะว่า เป็นการเคลื่อนไหวแบบใช้แรงคือการเคลื่อนไหวทำกิจกรรมที่ร่างกายครับต้องใช้แรงเช่นการดึงการดันหรือการผลักนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปข้อ 25 นะครับ การบริหารร่างกายนะครับ ประกอบเพลงใช้อวัยวะในส่วนใดเป็นสำคัญนะครับ กอไก่แขนขาขอไข่ คอเอว คอควายศอกเข่า งองู มือสะโพก คำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือข้อ กอไก่นั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นการบริหารร่างกายประกอบเพลงต้องใช้ อวัยวะแขนและขาเป็นส่วนมากในการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับต่อไปข้อ 26 นะครับ ล้อเกวียนนะครับมีลักษณะ การเคลื่อนไหวอย่างไร กอไก่ นั่งเหยียดขาใช้มือดันพื้น ยกขาให้ลอยขอไข่เอียงตัวไปด้านข้าง ถีบเท้าขึ้นไปในอากาศคอควาย เอนตัวไปข้างหลังนะครับใช้มือดันพื้นส่งตัว ให้ม้วนไปข้างหน้า งองู วางมือและศีรษะให้เป็นรูปสามเหลี่ยม เกี่ยวขาขึ้นข้างบนนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ ขอไข่นั่นเองนะครับ เพราะว่าเป็นการฝึกท่าล้อเกวียนนะครับเป็นการเคลื่อนไหวร่างกาย โดยการเหวี่ยงขาไปด้านข้างนะครับเหมือนกับลักษณะการหมุนของล้อเกวียนนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่ 27 นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงมีประโยชน์อย่างไรนะครับกอไก่ ทำให้เป็นคนสุภาพอ่อนหวาน ขอไข่ สร้างเสริมสติปัญญาคอควายนะครับได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินงองู ทำให้เป็นที่รักของเพื่อนๆนะครับคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือข้อ คอควายนั่นเองนะครับเพราะว่าการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงนะครับนอกจากจะทำให้เรามีร่างกายหรือว่าสุขภาพที่แข็งแรงแล้วนะครับยังทำให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินนั่นเองนะครับต่อไปข้อที่ 28 นะครับ อุปกรณ์ในข้อใด มีความสำคัญต่อการม้วนหน้าและก็ม้วนหลังมากที่สุดนะครับ กอไก่ รองเท้าขอไข่เบาะรองคอควายผ้าพันคององูหมวกนิรภัยคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับก็คือขอไข่นะครับเบาะรองนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับครูเทพหวังว่าเด็กๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังหรือว่ามาทบทวนเนื้อหานะครับ หวังว่าเด็กๆนะครับจะได้ความรู้นะครับแล้วก็สามารถดำเนินการหรือทบทวนไปสอบได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็จะเน้นย้ำนะครับในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับให้แข็งแรงสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับล้างมือ7ขั้นตอนที่ถูกวิธีและที่สำคัญนะครับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเช่นกันนะครับรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะครับหมั่นล้างมือบ่อยๆถ้าเราออกนอกพื้นที่หรือออกนอกบ้านนะครับก็อย่าลืม สวมแมสหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายนี้ครูเทพขอจบ การบรรยายนะครับหรือว่าให้ความรู้นะครับในรายวิชาสุขศึกษาและก็พละศึกษานะครับของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย